จำได้ไหมว่าเจอกับ จูยอนยังไง คือว่า อยู่ดีๆก็พูดเรื่องรักแรก คุณอาจจะงงๆอะนะ
ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะอยากรู้ไปทำไม แต่ผมไม่อยากใช้เวลามีค่ามารื้อฟื้นความจำไปกับคุณ
แน่ใจเหรอครับ ที่ว่าจูยอนเป็นรักแรกเนี่ย แน่ใจเหรอครับ
ทำไมกดกริ่งล่ะ เฮ้ยแค่เข้ามาเฉยๆเลยก็ได้นี่
ทันทัน ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ งั้นคุณก็เป็น